สวัสดีครับ ผมพี่เลี้ยงเอ๋นะครับ ก็พบกันในรายการนักปฏิบัติเขาคุยกันนะครับ วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องนะครับ เมื่อกุศลมาส่งผลแล้วนะครับ อย่าเอาไปทำชั่วต่อนะครับ อืม อันนี้หัวข้อนี้ก็ค่อนข้างน่าจะดีนะครับ หรือถ้าเราพูดสั้นๆง่ายๆอีกอย่างก็คือ สบายและประมาท นะครับ เออ บางท่านนะครับ พลังกุศลมาส่งผลแล้วเป็นไงครับ ประมาท นะครับ เอาเอาความ เอากุศลเหล่านั้นไปทำชั่วอีกนะครับ เออ ก็มีนะครับ ในในยุคสมัยนี้ก็ยังมีนะครับ คนที่ ทำแบบนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ นะครับ คราวนี้เวลาที่ ท่านเหล่านั้นเนี่ยเขาทำแบบนี้แล้วเขาอาจจะมองไม่เห็นนะครับ ว่าคือบางทีเขาอาจจะมองเขาอ่ามองชีวิตสั้นไปนะครับ เขามองแค่ ระยะที่เขาพอมองเห็นอยู่ในระยะที่เขา รู้เท่านั้นนะครับ บางทีเขาไม่ได้มองถึงข้ามภพข้ามชาตินะครับ นี่ถ้าเขาทำชั่วเป็นไงครับ เอาเอากุศลเหล่านั้นมาทำชั่ว ข้างหน้าเป็นไงครับ ผลที่เขาได้เป็นไงครับ มันก็จะ เผ็ดร้อนตามนั้นเลย นะครับ ก็ตามที่ตนเองทำมาเลยนะครับ คุณไปทำเขาถึงเวลาเขาก็มาทำคุณบ้างเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ไม่ว่าจะเป็นศีลข้อที่หนึ่งอย่างเช่นศีลห้าศีลข้อที่หนึ่งปาณาติบาตเนี่ย เป็นไงครับ คุณมีเครื่องมือ คุณมีรถ คุณมีอุปกรณ์ คุณมีเรือ เป็นไงครับ คุณก็ออกล่า ใช่ป่ะ คุณมีอาวุธ ยุทโธปกรณ์เยอะแยะเต็มไปหมดเลย ถูกต้องไหม คุณก็เป็นไงครับ โชว์เหนือ ใช่ไหม เอาของไปแบบถล่มเขาไปโจมตีเขาไปทำร้ายเขา ไปฆ่าเขาไปปาณาติบาตเขาไปล่าเขาแบบนี้ นะครับ เออ คราวนี้พอคุณมีของพวกนี้ ของพวกนี้ถามว่าไม่ว่าจะเป็นรถเครื่องมือต่างๆ เสื้อผ้าอาหาร อุปกรณ์การสื่อสารต่างๆเนี่ย มันเกิดมาจากบุญที่คุณสร้างมาทั้งนั้นเลย นะครับ คราวนี้ถ้าคุณเอาบุญเหล่านี้ไปต่อยอดในการทำชั่วข้างหน้าวิบัติแน่นอน ในอิติพุทธกะท่านก็แจ้งให้ทราบไว้แล้วใช่ไหมครับว่าถ้าเวลาวิบัติมันเป็นยังไงใช่ไหมอืมนะครับ หรืออย่างเช่น คุณรวยอยู่แล้วอย่างเงี้ย นะครับ คุณก็อยากจะรวยยิ่งยิ่งขึ้นอีกเป็นไงครับ ด้วยการโกง ด้วยการเบียดเบียน ด้วยการยักยอกแบบนี้ นะครับ ไม่ว่าคุณบางคนอยู่ในอำนาจ บางท่านเป็นข้าราชการก็ดีอยู่ในอำนาจ หรือ อยู่ใน บริษัทของเอกชนอย่างเงี้ย มีอำนาจอยู่ในมือเป็นไงครับ ก็เอาอำนาจเหล่านั้นใช้ในทางชั่ว อย่างเช่น ยักยอกทรัพย์ของบริษัท ยักยอกทรัพย์ของลูกน้อง รีดไถ ทรัพย์ของ ลูกน้องก็ก็มีถูกต้องไหมอยากได้ตำแหน่งก็เอาตังค์มาสมมุตินะอันนี้อันนี้ตีต่างตีต่างเฉยๆนะครับเออตีต่างเฉยๆ หรือมีอำนาจอยู่ในมือแล้วเป็นไงครับ ข่มเหงผู้อื่นรังแกผู้อื่น ทำให้เขาทำอะไรได้ยากถูกต้องไหมไม่ให้เขามีความเจริญแบบนี้นะครับหรือมีอำนาจแล้วเป็นไงครับใช้ในการ เสพกามมาคุณ ก็อยากได้เขาเป็นภรรยาอยากได้ใช่ไหมอ่ะอันนี้ตัวอย่างนะครับในพระไตรปิฎกนะครับมีอยู่เรื่องหนึ่งนะครับอ่าเรื่องที่ อ่าอันนี้มีเรื่องหนึ่งอันนี้ผมจำชื่อเรื่องไม่ได้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับเรื่องก็คือเหตุการณ์ก็คือมีเจ้าหน้าที่รัฐ อยู่ท่านหนึ่งนะครับคือเป็นเจ้าหน้าที่ที่เขารักษาความปลอดภัยนะครับก็คือ ถ้า ประชาชนทั่วไปเนี่ยจะต้องเดินทางผ่านทางป่าทางนี้นะครับโจรมันจะชุมใช่ไหมครับก็จะมีเจ้าหน้าที่รัฐเหล่านี้นะครับคอยอาสาคอยดูแลขบวนไปนะครับจนผ่าน ป่าที่มีโจรชุมอยู่นะครับพอผ่านไปได้เสร็จปุ๊บเออเจ้าก็ก็เจ้าหน้าที่รัฐ เขาก็เขาก็กลับมาก็คือมีหน้าที่คอยปกปักคุ้มครองนะครับคราวนี้เจ้าหน้าที่รัฐคนนี้นะครับเผอิญไปเห็นเมียของภรรยา อ่า อ่าไปเห็นภรรยานะครับของ สามีคนนี้นะครับสวยถูกใจมากเลย ก็เลย ออกอุบายนะครับสองคนนี้อยากจะข้ามป่าไปอีกเมืองหนึ่งนะครับเออแต่ว่าต้องให้เจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยคอย คอยดูแลความปลอดภัยให้ด้วยนะครับ เจ้าหน้าที่คนนี้ก็เห็นเมียเขาสวยก็เลยอยากจะได้ครับก็เลยออกอุบายบอกว่าวันนี้ไปไม่ทันแล้วล่ะ นาย พักอยู่ที่นี่ก่อนคืนนึงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยออกเดินทางไปคราวนี้ในระหว่างนั้นนะครับก็เลยออกอุบายครับอยากจะได้เมียเขานะครับก็เลยเอาของนะครับ เอาไปใส่ไว้ใน เสื้อไว้ใน เกวียนสินค้าของสามีของภรรยาคนสวยคนนั้นนะครับ เพื่อที่จะออกอุบายว่ามีคนขโมยของของตนนะครับแล้วจะได้ลงทัณฑ์ได้นะครับ คราวนี้ตนก็บอกเออก็พอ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 ตกกลางคืนนะครับก็บอกว่าเอ้ยของเขาหายนะครับก็เลยบอกว่ามาช่วยค้นหาของหน่อยของเขาหายทั้งๆที่ตัวเองเอาของไปยัด เหมือนกับยัดของนะครับคือยัดความผิดให้กับสามีของภรรยาคนสวยคนนั้นนะครับ แล้วพอจับได้นะครับก็บอกว่าเนี่ยคุณขโมยของของหลวงไปนะครับเออขโมยของเขาไปนะครับมีโทษแบบนี้แบบนี้แบบนี้นะครับก็เลย เอาโทษเหล่านั้นนะครับประหารสามีคนนั้นซะ นะครับเพื่อที่จะพอประหารเสร็จปุ๊บก็ไปปลอบใจภรรยาอยากได้เขามาเป็นเมียแบบนี้นะครับอันนี้ก็ยกตัวอย่างในพระไตรปิฎกนะครับว่ามีคนทำแบบนี้เหมือนกัน นะครับพอเราวิบากมาเป็นไงครับข้างหน้า โอ้ มันลำบากยากเข็นเลยใช่ไหม จะแต่งงานก็ตายก็มีใช่ป่ะ มีคนอื่นเข้ามาแย่งของคุณไปใช่ไหมครับแย่งไม่พอก็มาฆ่าคุณด้วย นะครับเป็นแบบนี้นะครับอืมคราวนี้เมื่อมีกุศลมาส่งผลแล้วอย่าเอากุศลไปทำชั่วต่อ นะครับ อันนี้ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยนะครับ ส่วนเรื่องอื่นๆนะครับเอออย่างบางคนเป็นไงครับมีทรัพย์แล้วโอ้โหเป็นไงครับมีความสะดวกสบายแล้วเป็นไงครับก็เสพสุรา ล่ำสุราเลยล่ำสุราเสร็จเป็นไงครับ เป็นไงครับ ความกล้าก็มาซ่าเลยชกต่อยคนนู้นเอาเปรียบคนนี้ไปลักลอบเป็นชู้กับคนนู้นขโมยของอะไรก็มีสารพัดเลยถูกต้องไหมหาเรื่องอะไรก็มีเยอะแยะเต็มไปหมดเลยแบบนี้ครับมีกุศลแล้วเอาไปทำชั่วต่อ นะครับเออมีทรัพย์แล้วมีความสุขสบายเรื่องอาหารการกินน้ำดื่มแล้วเป็นไงครับ ก็เอาไปเสพสุรายาเมา ทำให้ตนเองขาดสติผิดศีลไปอีกใช่ไหมเออหรือบางคนอยู่ในตำแหน่งที่ ที่เป็นประชาสัมพันธ์ได้หรือเป็นอยู่ในตำแหน่งที่มีชื่อเสียงหรือมีคนรู้จักเยอะๆอย่างเช่นในสมัยนี้เขาเรียกอินฟลูเอนเซอร์ใช่ไหมครับ คุณมีชื่อเสียงแล้วมีแฟนคลับเยอะๆแล้วนะเป็นไงครับก็ใช้ช่องทางเหล่านั้นในการโจมตีคนอื่นก็มี ใช่ป่ะบางคนก็เป็นเยอะถูกต้องไหม หรือบางท่านเป็นไงครับ เป็นคนมีชื่อเสียงแล้วเป็นไงครับชักจูงให้เขามาเลือกพรรคที่ตัวเอง หัวกันหรือชอบพอกันอย่างนี้นะครับก็มี นะครับคือเหมือนกับชักจูงคนไปแบบนี้นะครับคือเอาชื่อเสียงหรือบางคนในสมัยนี้ค่อนข้างที่จะฮิตใช่ไหม ก็เป็นดาราเป็นนักร้องนักแสดงเป็นคนที่มีชื่อเสียงอินฟลูเอนเซอร์เป็นไงครับก็ไปโฆษณาประชาสัมพันธ์ให้เขามาเล่นการพนันกัน แบบนี้ก็ผิดกฎหมายด้วยถูกต้องไหมมีบุญแล้วคุณคิดดีๆนะอันไหนที่เป็นกุศลอันไหนที่เป็นอกุศลคุณต้องแยกให้ออกนะครับสติแยกแยะได้ไหมครับว่าอันไหนควรทำอันไหนไม่ควรทำอันไหนดีอันไหนไม่ดี นะครับ อันนี้ตัวอย่างในยุคในสมัยเนี้ยค่อนข้างเยอะนะครับที่แบบมีบุญแล้ว เอาไปทำชั่วต่อเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับคราวนี้พอข้างหน้านะครับพอหมดบุญเป็นไงครับทุกข์ก็มาเยือน นะครับตัวอย่างมีเยอะแยะเลยเห็นไหมครับบางคน เต็มไปหมดเลยพิการมั่งนะครับอยู่ไกลห่างไกลความเจริญมั่งเข้าไม่ถึง สาธารณูปโภคที่สมควรที่จะเข้าถึง นะครับบางท่านก็เสียชีวิต อายุสั้นก็มี ใช่ไหมครับเออแบบนี้นะครับก็ฝากไว้แล้วกันนะครับว่ามีกุศลแล้วก็พยายามเอากุศลไปต่อยอดอย่าไปทำชั่วนะครับนี่ก็ในกลุ่มเราก็มีสอนเรื่องนี้อยู่นะครับไม่ว่าจะเรื่องศีลเรื่องการฝึกสติการฝึกสมาธิการฝึกรูปฌานนะครับการนำไปประยุกต์ใช้นะครับวิชาสามต่างๆเหล่านี้นะครับการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับก็ ในกลุ่มมีสอนอยู่นะครับเราขายของสักนิดนึงแล้วกันนะครับ แล้วก็อ่ะสมควรแก่เวลานะครับก็ลาไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ขอบพระคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมรายการนักปฏิบัติธรรมเค้าคุยกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ขอบพระคุณ YouTube Member ทุกท่านด้วยนะครับที่สนับสนุนกลุ่มมาเป็นอย่างดีนะครับก็ทุกบาททุกสตางค์เราจะเอานำไปใช้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ ก็ท่านใดที่ยังไม่เป็น YouTube Member ก็เรียนเชิญนะครับทุกบาททุกสตางค์ของท่านนะครับกลุ่มก็จะนำไปใช้ในการสร้างกุศลต่อนะครับ แล้วก็ ผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับแล้วก็ขอบพระคุณ Super Thanks ด้วยนะครับนะครับที่ donate มานะครับ ก็วันนี้สมควรแก่เวลาแล้วนะครับลาไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ